อยากรู้จังว่าถ้าเราเปิดไฟค้างไว้แล้วจะเดินออกไปได้ไหม แบบไฟเฟดดี้เนี่ย ไอเนี่ยหันกลับไปกดก่อน ออกไปนี่ออกไปได้วะ ไอ้เหี้ยอะไรเกมผีเนี่ยเสือกโกงเกม เอา กดไม่ติด เอาออกไงวะ เอาเหี้ยกลับไม่ได้ด้วย แม่งปิด กำ เอ๊มันจะออกไหมไม่ติดอะไรวะ โดดก็ไม่ได้ กดก็ไม่ติด เหี้ยกลับก็ไม่ได้เลยมือตื้อ อะไรแบบวะ ทำพิธีก่อน โดดกระโดดกระโดด เฮ้ยผี ไอ้เหี้ยตาแดงๆนี่จัด วันนี้แน่เลย อ่ะตีบล็อกได้เหรอเอ้า เอ้า ออมออมออม อย่าเพิ่งหลอกผมนะ โอ้ย กดไปจีบอีก ตีบล็อกได้วะ จะเอ๋จะเอ๋ถอยหลังถอยได้ถอยหลัง อาจจะเอ๋เอ้ย เหี้ยเกือบตกใจละ โอเค เดี๋ยวสำรวจกันดีกว่า นี่อะไร เฟดดี้ ไฮ เพิ่มเพลงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่เรา ตีที่หายเลย ที่เราเล่นเกมผีได้เดี๋ยวออกมาจากแมป เดินออกมาจากตัวเกมที่มันกำหนดไว้กูจะบ้า นี่แม่งอะไรเนี่ยตีได้เหรอ อะไรวะ เกมแม่ง กลายเป็นไม่น่ากลัวแล้วกลายเป็นงง <laughs> เอ๊ะที่ไม่ตีได้ทุกจุดเลย ไหนประตูเปิดได้ไหม ไปเปิดดิโอ้ยเหี้ยเปิดออกอ่ะ จะออกไม่ได้ เฮ้ย เอา เหี้ยอะไรเนี่ยงง งงจิ๊บเป่ง